ตามกันต่อครับยกที่3ครับคู่ที่2ศึกจ้าวมวยไทยครับ แดงขจรศักดิ์ สีโอปอลครับน้ำเงินสั่งรบ ธ.ไกรเนตรครับ ในช่วงยกที่3กันต่อครับ โอ้โหจบในยกที่3ครับเป็นขจรศักดิ์ครับเอาชนะน็อกเจ้าสั่งรบไปครับ คู่ที่2ศึกจ้าวมวยไทยครับ
ผลการแข่งขัน ขจรศักดิ์ สีโอปอล นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะ เป็นที่บรรเทายกที่3แล้วขอเรียนเชิญ คุณพิพัฒน์เรียนเชิญนะครับ อยากจะ